เมาส์หายกดที่ขอบซ้าย อันนี้คือสูตรเก่งในขอบซ้ายนะ ใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4 ครบวงจร มีทั้งทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่ อัปเดตตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100%แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการปั๊ม M เข้า ID ดักตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID แล้วเว็บ Oat Shop ใครที่สนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผม JUBJUB นะครับหายหน้าหายตาไปประมาณสักพักนะทุกคนนะหลายคนถามว่าทำไมไม่ค่อยมา stream หรือมาอัพคลิปลงเลยก็คือช่วงที่ผ่านมาผมมีแข่งก็เพิ่งแข่งจบไปครับ วันนี้ว่างแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกิจกรรมใหม่กันทุกคนนะ ก็วันนี้เป็นวันที่6อ่ะทุกคนก็คือกิจวันนี้หมดวันนี้วันที่ 6 ตอนเที่ยงคืนนะครับ20,000 บาทเลยครับกิจนี้ครับ power up ไปขอกด tier 10นะทุกคนนะ อาจจะช้าหน่อยนะเราแลกของก่อนได้กิจนี้จะได้ BTB อะทุกคน tier 10ครับ ไป 5อุ้ยมันทำไมเหรียญออกเยอะจังอุ้ยทำไมมันออกเยอะจัง หรือมัน rate มันอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว ต้อง18ใบใช่ไหมทุกคน เพราะว่า ผมจะเอาคูณ2อะ
A few moments later.
มาทุกคนมาพี่ power up นะครับ ที่ตอบแชทมาขออภัยด้วยครับ power up ไปครั้งแรกของ power up โอเค ถ้าเกิดอย่างนี้ติด ผมจำได้อยู่ เพราะว่าวันแรกผมเคยเปิดอยู่ ถ้านานๆนี้ติด โอเค เอ้าทำไม อ๋อ อันนี้คือใช้ไปแล้ว เข้าใจแล้ว เรากดด้วยความรวดเร็วนะเผื่อ คนดูรอนาน17แล้วทุกคน18ครับไปอีกรอบนึง โอเครอบนี้ติดครับ ยาวๆต่อยาวๆครับ
A few moments later.
โอเคติดครับ ถ้าติดโอเคนะถ้าติดคุ้มนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะประหยัดไอ้เทอร์โบได้เยอะอยู่ครับ9แล้ว11 2 3 15 18โอเคติดเถอะ โอเค ทุกคน200ขออีกสักชุดได้ไหม18พอไหมไม่น่าพอ มีอยู่1 ล้านล้านทุกคนนะได้ไม่งงนะเงิน M เราได้มา เงิน M ได้มาประมาณ200,000นะทุกคน200,000กว่าประมาณ200,000กว่าประมาณ250,000มาเราไปที่กลางกันเดี๋ยวทุกคนนะเอาไปที่ 20U ก่อนแล้วกันมา กาตัวโง่เยอะจัง ขออนุญาตคัดแป๊บ เฮ้ยไฟหลุดแล้วมั้ย ดูทรงแล้ว แมนซิตี้น่าจะนอนมานะทุกคนนะใครดองตัวแมนซิตี้ไว้นะครับหวานๆนะครับ ไฟมาครับ อิตาลี CB ครับบาสโตนี่ครับ อุ้ย32,000ได้ตัวเข้าชิงถือโอเคอยู่ ไกลเมียโด เราไปกันที่นี่กัน RTN ปะ5ใบเอ้ย4ใบ Return นะครับ มันเหมือนไอ้ปีใหม่เหมือนจะเป็นปีเอ้ยกุลิตว่ะทุกคนใช่ไหมกุลิตวะเอ้ยกุลิตว่ะอุ้ย100,000เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะว่าขายออกไหมจะรวมทีเดียวเหมือนปีที่จะเข้าเป็นปีย่อมาจาก Homegrown มั้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยนะทุกคนเหมือนจะเป็น Homegrown นะถ้าจำไม่ผิด ใช่ป่าวะผมจำไม่ได้อะแต่ผมจำได้ว่ามันย่อมาจากว่า HG อะย่อมาจาก Homegrown ไหมผมไม่ชัวร์ข้อมูลอะ ก็มีมาคัสแรชฟอร์ดนะใคร สาวกปีศาจแดงได้ตัวที่จี้หัวนะทุกคนนะ จี้เข้าไปที่กระบาลเลยนะ อันนี้ต้องคัดไหมอะ ไม่ต้องคัดหรอกไม่ได้หรอกบุฟฟอนอะ ได้กุลิตมาหมดทุกคน100,000เมื่อกี้ ใคร แอลลี่โค้ดด็อกบาร์ไม่ใช่ไอชื่อนะตัวเร็วๆอะ ซาฮาไม่ใช่คนละตัวที่ผมคิดไม่ใช่ซาฮา ไม่มีอันนั้นมันตำนานมั้งไม่น่าใช่ การ์ดจะหมดแล้วทุกคนเราไปกันการ์ดเป้งๆอะไรกันนะเพื่อเป็นการไม่เสีย นาฬิกานะแฮ่เสียเวลาดิ ไงแก้เองตบเอง อ่ะไปที่ใบแรกเลยทุกคนนะบวก6ถึงบวก8ลุ้นมาดริด LN Spotlight BTB บวก8ครับ ขอแค่มีไฟอ่ะเนี่ยมันไม่มีไฟอ่ะ เมื่อไหร่เขาจะออกทุกคนในปี E เป็นผมได้เลยแล้วผมโคตรหงุดหงิดเลยโอ้ EBS บ๊อบบี้มัวบวก8ก็ไม่แพงเราไปแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเราเปิดคนเดียวแล้วเราอย่าเสียเวลา เฮ้ยสปอตไลท์ ฮับเป็น RM ใครเก่ง เจเรมี่ปีโน่ครับปีของบีอาริวครับตัวนี้เก่งนะเด็กด้วยตัวเนี้ย เก่ง เจเรมี่ปีโน่ ไอปีนี้นี่มานี่ผมแบบอยากกด skip เลยอะ E21 กับ 22 NG อะปีมันไม่ลุ้นเลยครับ สปอตไลท์มาแล้วครับ บราซิล RB ใครเอเมอร์สันเหรอ วันเดอร์เอ้ยตัวนี้ก็เก่งทุกคนนะเด็กนะตัวเนี้ยเป็นเด็กแวนเดอร์สันแบ็ค เด็กผมจำได้ตัวนี้เด็ก อายุไม่เยอะ BTB ครับใครมาวะ RB ใครอะ แซโอริเยปะ เปิดเร็วๆทุกคนเราไม่ลีลาอยู่แล้ว เราเปิดคนเดียวไง โปรตุเกสกองหน้า กอนซาโล โหผมให้ถูกทุกตัวเลยนะทุกคนแบบแม่นจัด แต่ให้คนดูเขาลุ้นไปเด้อ โห ขอให้คนดูลุ้นแม่งได้แม่งไม่บอกเอาเลยทุกคน โอ้โหหนักตอนนี้หนัก ดักได้ LN เหรอทุกคนโอ้โหอีเวนต์ใหม่อะ โอ้โห อีเวนใหม่ครับแฮกทิกอีเวน ทุกคนคงตอบได้แล้วผมว่า เห็นชาติก็รู้แล้ว ยันซอมแม่ ไม่มี LN เลยว่ะทุกคน ฟอร์บิโอคาวานโยไปเหลือไม่กี่ใบแล้วเหลือ4เหลือ6ใบทุกคนเราเปิดด้วยความรวดเร็วจริงนะช่องเรา ไปที่อันนี้ก่อนพลังมันน้อยแต่ปีมันดีนะขอมีไฟไม่ขออะไรเยอะกดที่ ชิ้นครับกระทืบชิ้นต้องมีนี่คือ คำอุ๊ย เอ เยอรมันทุกคน CB ทุกคน ใคร เซอร์ดานมุสซาฟีครับ ไปที่2ทุกคนร้อนจัด FA มาแล้วโอ้โหมีไฟวิกเตอร์วันวังยาหมา แบบนี้มันมี E1 อีกแล้วทุกคนผมไม่ชอบ E1 เลยแบบผมเกลียดเลยเดี๋ยวใช้คำว่าเกลียดเลยเป็นปีที่เกลียดที่สุดละไปที่ เลข1ครับ เลข1บนหัวนะ โอ้เลข1ไปรวดเร็วเลย โอ้ไม่มี walk out เลยครับ มีแค่ใบนี้ฮะทุกคน ต้องขัดไหมครับ ไม่น่าขัดละ ขอเกิน500,000 ล้านได้ไหม2 ตัวโอ้โหมันขอหวังน้อยไปวะ ผมขอไม่เยอะขอเกิน500,000พอ ขอเกิน500,000ไม่หวังเยอะเลยอ่ะมาไปที่ใบแรกเมาส์หายกดที่ขอบซ้ายอันนี้คือสูตรเก่งในขอบซ้ายนะ ขอบซ้ายทุกคนเมาส์หายแล้วปล่อย เยมัน CM ไม่น่าเก่งวะ โอ้โหจูเลียนดัตเซอร์ โอ้เกลือมากคุณ ใบที่2กดที่สระเอครับไป สเปน RB yes yes ผมขอ500,000 2 ตัวผมได้100,000ทุกคนกิจนี้นะอย่าไปหาเติมนะทุกคนนะ เพราะวันท้ายแล้วอย่าไปหาเติมเลยแพงสุดของผมคือกุลิตขายไม่ออกด้วย โอ้โหโอเคครับก็ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง JUBJUB ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้พร้อม แพทใหม่กิจกรรมใหม่ปีใหม่นะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ